สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม REM นะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ โปรแกรม REM นะคะ จะเป็นโปรแกรมการหาค่าความสูงนะคะของวัตถุค่ะ อันดับแรกนะคะ เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ เลข เจ็ด นะคะ กดไปที่ เอฟ สี่ ค่ะ เลือก เอฟ สอง นะคะ REM ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะ Input อาร์ เอช ที นะคะ จะเป็นแบบให้ใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ แบบ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นแบบไม่ใส่ค่าความสูงนะคะสำหรับคลิปนี้จะเลือกแบบ เอฟ สอง นะคะค่ะ ตัวนี้นะคะ ให้เรานะคะ เล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกนะคะ ที่เราต้องการที่จะหาค่าความสูงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กด เอฟ หนึ่ง ค่ะค่ะ จากตัวนี้นะคะ ตัว B นะคะ จะเป็นค่าองศานะคะ แนวดิ่งนะคะ เสร็จแล้วกดเซตค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราสังเกตที่ค่า วี ดี นะคะ จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ให้เราคลายล็อกเลนกระดกนะคะ แล้วก็ปรับเลนกระดกนะคะ ไปยังความสูงนะคะ ที่เราต้องการค่ะค่า วี ดี ก็จะขึ้นตามที่เราหาค่าความสูงนะคะ สำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม REM เบื้องต้นก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน ค่ะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซนะคะ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ